เดี๋ยวเราจะมาปลูกมะเขือกันนะเจ้า แดดส่อง สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเวียนคนเหนือนะเจ้า พอดี มีเปิดบ้านเปิดเอาก้ามะเขือ เจ้าพญามาคือประเวียนนะเจ้า ประเวียนก็เลยจะมาปลูกก่อนนะเจ้า เราจะเอาปลูกไว้หลังบ้านนี่เจ้าทุกคน เพื่อว่า มันออกลูกออกผลมาเราจะได้เก็บกินง่ายนะเจ้า เพราะว่าเขาจะเอาปลูกไว้กินไม่ได้ปลูกไว้ขายนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวมาปลูกมะเขือด้วยกันนะเจ้า นี่ประเวียนกับขุดหลุมไว้นี่แล้วนะเจ้า ปลูกเอาไว้กินนะทุกคน เพราะว่าเวลา เขาจะใส่แกงนู่นแกงนี่นิดๆหน่อยๆเขาก็บ่ต้องไปหาซื้อนะเจ้าเอามาปลูก ไว้หลังบ้าน เอาบ่ใจเยอะก็พอได้กินนะเจ้า เราปลูกเสร็จแล้วเราก็เอา ยาใส่กันหอยบ่ให้หอยมากินนะเจ้า ถ้าบ่อั้นก็บ่เหลือนะเจ้าทุกคน หอยตากจะมากินต้นมะเขือเราเนี่ย เลยเอาอาหารไว้ให้หอยนี่นะเจ้า ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเจ้าป้าเวียนได้ปลูกมะเขือไว้หลังบ้านนี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ถ้าหากติดแข็งแรงแล้วป้าเวียนถึงจะเอาปุ๋ยมาใส่แหละเจ้า เพราะตอนนี้เขากำลังปลูกใหม่ยังไม่สามารถใส่ปุ๋ยได้แต่ละเจ้า เดี๋ยวมันจะตุยไปหมด <laughs> สำหรับคลิปนี้ป้าเวียนก็ขอจบไว้เพียงแต่อีกก่อนนะเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิเวียนคนเหนือ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะเจ้าป้าเวียนจะได้มีกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า